อรุณสวัสดิ์ค่ะ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ อันนี้แกะซองแล้วนะคะ เตรียมพร้อม เตรียมพร้อมเทลงไปเลย วันนี้เป็นวันที่จะต้องไปทำงานนะคะทุกคน วันนี้จะต้องไปทำงาน วันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ ซึ่ง ครูยุ้ยจะ มากินกาแฟนางบี แล้วก็ตัวนี้ค่ะ กินเคอร์มินนะคะ ช่วยในเรื่องกรดไหลย้อนค่ะ เพราะว่าบางคนนะคะ เอ่อ กินกาแฟหรือกินอะไรบางคนมีกรดง่ายนะคะ ตัว ตัวครูยุ้ยเองนะคะ ต้องใช้คำว่า เอ่อ เฉพาะครูยุ้ยนะคะ คนอื่นไม่แน่ใจนะคะ เป็นบางบุคคลนะคะ คือตอนแรกก็ไม่รู้หรอกนะคะ ว่าตัวเองเป็นคนกรดไหลย้อนง่ายนะคะ ก็มีเดือนหนึ่งนะคะ ที่ทานสลัด เอ่อ ทุกมื้อ ทุกมื้อ ทุกมื้อเลยนะคะ แล้วก็หรือแม้ว่าบางทีกินนมเยอะไป บางทีก็กินสองกล่องเนี้ย ตอนกลางคืนก็เป็นกรดไหลย้อนได้ง่ายๆนะคะ วันนี้จะทำงานนะคะ เพื่อ ไม่ให้รบกวนเวลาในการทำงานนะคะ ครูยุ้ยถึงชอบผลิตภัณฑ์แบรนด์ cci นะคะ ที่ เอ่อ ช่วยเรื่องกรดไหลย้อนรักษาแผลในกระเพาะนะคะ ใครที่เป็นคนกรดไหลย้อนสอบถามได้นะคะ และก็อีกหนึ่งตัวนะคะ ในภาวะที่โควิดอย่างนี้มานะคะ ก็จะทำให้เราดูแลสุขภาพมากขึ้นนะคะ ตรงนี้เรียกว่า มัสวิน นะคะ เป็นวิตามินซี หนึ่งพัน มิลลิกรัมนะคะ เสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะ เหมาะสำหรับผู้ป่วยที่พักฟื้นนะคะ เป็นวิตามิน วิตา ร่างกายเราควรจะต้องได้รับวิตามินซีที่ครบถ้วนนะคะ วันนี้ก็จะมีหลากหลายตัวช่วยเลยนะคะ เอามาให้ทุกคนดูนะคะ รีวิวนะคะ ที่กินเองทานเองนะคะ แล้วก็เป็นตัวแทนจำหน่ายด้วยนะคะ สิ่งที่ทานที่ใช้ สิ่งไหนที่บอกว่าดี เราก็จะบอกว่าดีนะคะ สิ่งไหนที่ครูยุ้ยเป็น แล้วก็ แล้วก็จากประสบการณ์ของตัวเองนะคะ ก็กล้าที่อยากจะแนะนำให้กับทุกคนนะคะ สิ่งไหนที่ เอ่อ เรา ได้ลองทานแล้วเรามั่นใจสิ่งที่เราเป็นว่ามันช่วยตอบโจทย์กับคนกรดไหลย้อน เหมาะสำหรับคนที่ต้องการดูแลตัวเองนะคะ วิ อ่า มัดวินตัวนี้นะคะ นี่นะคะ ป้องกันฝุ่น พี เอ็ม ได้ สองจุดห้า ได้นะคะ คือทำให้ร่างกายเรามีภูมิคุ้มกันมากขึ้นนะคะ เท่าทุกวันนี้นะคะ คุณจ่ายมานะคะ จ่ายมา เก้าร้อยห้าสิบ นะคะ มี สามสิบ แคปซูล ตีว่าวันละเม็ดนะคะ มันคุ้มมากเลยที่จะสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองนะคะ ในภาวะแบบนี้นะคะ ดีฝ่าเราไปจ่ายให้หมอ หลักพันหลักหมื่นนะคะ วันนี้ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ อันนี้คือครูยุ้ยก็จะทานก่อนไป ทำงานนะคะ มัสวิน แล้วก็กินเคอร์มิน แล้วก็กาแฟทุกๆเช้านะคะ เปลี่ยนจากกาแฟที่เราดื่มนะคะ มาเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ เพื่อสุขภาพยังไง กาแฟนางบีนะคะ ช่วยในเรื่องคุมหิว แล้วก็ดีท็อกนั่นเองนะคะ ครูยุ้ยเป็นคนที่ เอ่อ ขับถ่าย จะ สองสาม วันถ่ายทีนะคะ แต่ว่ากาแฟนางบีนะคะ เราก็ไม่ได้ปวดบิดแบบธรรมดานะคะ ก็อย่าไปหวังในเรื่องในเชิงลดน้ำหนักเยอะนะคะ แต่ว่าคิดว่าเรากินเราใช้เลือกสิ่งที่ดีกับตัวเองก็แล้วกันนะคะ ฝากไว้ด้วยใครที่สนใจก็กดพิมพ์คำว่าสนใจได้นะคะ